สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนให้รู้จักเลขยกกำลัง แต่เป็นเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะครับผม มารู้จักกันเถอะครับ
เรามี a เป็นจำนวนจริง และ n ต้องมากกว่าหนึ่ง ที่ n เป็นจำนวนเต็ม จะได้ว่า a ยกกำลังหนึ่งส่วน n เท่ากับรูทที่ n ของ a ค่ะ สมบัติต่อไปนี้ก็เหมือนสมบัติเมื่อกี้ แค่เปลี่ยนจากหนึ่งมา m โดย m และ n ต้องมากกว่าหนึ่งที่ m และ n เป็นจำนวนเต็มค่ะ จะได้ว่า a ยกกำลัง m ส่วน n เท่ากับ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ยกกำลัง m เท่ากับรูทที่ n ของ a ทั้งหมดยกกำลัง m หรืออีกอย่างหนึ่ง a ยกกำลัง m ส่วน n เท่ากับ a ยกกำลัง m ยกกำลังหนึ่งส่วน n เท่ากับรูทที่ n ของ a ยกกำลัง m
ต่อไปนี้ก็จะเป็นสมบัติของเลขยกกำลังครับ ก็มีประมาณห้าข้อนี้ครับ ถ้าเราแทน a เป็นเพศหญิง แล้วก็ b แทนเป็นเพศชาย เราจะได้ว่า สมบัติที่หนึ่ง a ยกกำลัง n คูณกับ a ยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง n บวก m สมบัติที่สอง a ยกกำลัง m คูณกับ b ยกกำลัง m เท่ากับ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m สมบัติที่สาม a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n สมบัติที่สี่ a ยกกำลัง n หารด้วย a ยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง n ลบ m ที่ a ไม่เท่ากับศูนย์สมบัติที่ห้า a ยกกำลัง n ส่วน b ยกกำลัง n เท่ากับ a ส่วน b ยกกำลัง n ที่ b ไม่เท่ากับศูนย์